Secret Ejaculation of the Rich. Rare Earth isn't rare, it's strategic. ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกเคยพูดถึงน้ำมันในฐานะพลังงานหลักที่กำหนดชะตาเศรษฐกิจโลก แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนปลาย เราเริ่มพูดถึงสิ่งใหม่ นั่นคือ แร่ธาตุหายาก หรือ Rare Earth Elements S E R E E ซึ่งกลายเป็นหัวใจของเทคโนโลยีทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงระบบนำวิถีของขีปนาวุธ สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า คือสัญญาณการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค เมื่อรัฐบาลไทยลงนามในบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู กับสหรัฐอเมริกา เพื่อขยายความร่วมมือด้านการผลิต และจัดหาวัตถุดิบกลุ่ม แร่ธาตุสำคัญ Critical Minerals โดยเฉพาะแร่หายาก ซึ่งถือเป็นหัวใจของระบบเศรษฐกิจเทคโนโลยีสีเขียว หากย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง สองพัน จีนเริ่มลงทุนอย่างจริงจังในอุตสาหกรรมแร่หายาก และในเวลาไม่ถึง สามสิบ ปี จีนกลายเป็นผู้ผลิตและแปรรูปแร่หายากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก ทำให้ประเทศอื่น ๆ ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากจีนแทบทั้งหมด สหรัฐอเมริกาเคยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ภายหลังได้ปิดเหมืองหลายแห่ง เนื่องจากต้นทุนสิ่งแวดล้อมสูง ปล่อยให้จีนกุมอำนาจในตลาด จนกระทั่งสงครามเทคโนโลยีระหว่างวอชิงตันกับปักกิ่งปะทุขึ้น หลังปี สองพันยี่สิบ รัฐบาลสหรัฐเริ่มผลักดันแผนลดการพึ่งพาจีน โดยพยายามหาพันธมิตรใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไทยคือหนึ่งในยุทธศาสตร์นั้น ประเทศไทยมีศักยภาพด้านทรัพยากรแร่หายากในพื้นที่หลายจังหวัด เช่น อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ โดยเฉพาะแหล่งแร่ โมนาไซต์และบาสตินาไซต์ที่มีธาตุนีโอไดเมียม และพราซีโอไดเมียม ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของแม่เหล็กถาวรในมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้า รายงานของ U S Geological Survey S U S G ระบุว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่มีการผลิตแร่หายากติดอันดับ หก ของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า นั่นทำให้ไทยกลายเป็นจุดสนใจในสายตาของวอชิงตัน ข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ที่เพิ่งลงนามในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เอกสารทางเทคนิค แต่เป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ เพราะสหรัฐได้สิทธิ์เข้ามาร่วมสำรวจ พัฒนา และเข้าถึงแหล่งแร่ในไทย รวมถึงโอกาสในการตั้งโรงแปรรูปภายในประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียงจีนเท่านั้นที่ทำในระดับนี้ ในยุทธศาสตร์ของสหรัฐ แร่หายากไม่ได้เป็นเพียงทรัพยากรธรรมชาติ แต่เป็นเครื่องมือทางความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงแห่งชาติ การที่จีนสามารถควบคุมการส่งออกแร่หายากทำให้จีนมีอาวุธทางเศรษฐกิจในมือ เช่น ในปี สองพันสิบ จีนเคยระงับการส่งออกแร่ไปยังญี่ปุ่น หลังเกิดข้อพิพาททางทะเล และเหตุการณ์นั้นทำให้ทั้งสหรัฐและ อี ยู ตระหนักว่าการพึ่งพาจีนคือความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลวอชิงตันจึงตั้ง Partnership for Critical Minerals ร่วมกับประเทศพันธมิตรหลายประเทศ เช่น ออสเตรเลีย แคนาดา มาเลเซีย และล่าสุดคือไทย โดยมีเป้าหมายหลักคือสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ที่ไม่ต้องผ่านจีน ในมุมหนึ่ง ไทยได้ประโยชน์จากการลงทุน โครงสร้างพื้นฐาน และเทคโนโลยีการแปรรูปแร่ขั้นสูง ที่สหรัฐพร้อมถ่ายทอด ซึ่งสามารถสร้างรายได้และการจ้างงานจำนวนมาก โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกของประเทศ แต่ในอีกมุมหนึ่ง สิ่งที่ไทยต้องแลกคือ ความเป็นกลางเชิงยุทธศาสตร์ จีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทย ทั้งในแง่การส่งออก นำเข้า การท่องเที่ยว และการลงทุน ขณะที่สหรัฐคือพันธมิตรด้านความมั่นคงและเทคโนโลยี การเอนข้างสหรัฐในประเด็นแร่หายาก จึงอาจถูกตีความว่า เลือกข้างในสมรภูมิสงครามเทคโนโลยีโลก นักวิเคราะห์บางคนเรียกสถานการณ์นี้ว่า กับดักแร่หายาก Rare Earth Trap เพราะประเทศขนาดกลางอย่างไทย จะถูกดึงเข้าไปอยู่ในเกมแข่งขัน ระหว่างมหาอำนาจโดยไม่รู้ตัว สื่อของรัฐบาลจีนเช่น Global Times และ China Daily เริ่มรายงานเชิงเตือนว่า การที่บางประเทศในอาเซียน ให้สิทธิ์เข้าถึงแร่หายากแก่สหรัฐอเมริกา อาจทำลายเสถียรภาพของภูมิภาค และชี้ว่าความร่วมมือควรอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วม ไม่ใช่การเลือกข้าง จีนเองกำลังออกกฎหมายควบคุมการส่งออกแร่หายาก รวมถึงระบบ License Requirement ที่กำหนดให้บริษัทจีนต้องได้รับอนุญาตก่อนส่งออกวัตถุดิบ นั่นหมายความว่า จีนสามารถใช้กลไกนี้ตอบโต้ประเทศที่ร่วมมือกับสหรัฐได้ทุกเมื่อ สำหรับไทย นี่คือสัญญาณเตือนว่า การก้าวเข้าสู่ตลาดแร่หายากระดับโลก อาจไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจ แต่คือการเดินบนเส้นลวดระหว่างสองขั้วอำนาจ ในระยะยาว ความสำคัญของไทยอาจเพิ่มขึ้นในฐานะ จุดเชื่อมโยงห่วงโซ่แร่หายากอาเซียน เพราะไทยตั้งอยู่ระหว่างประเทศ ที่มีทรัพยากร ลาว กัมพูชา พม่า และประเทศที่มีอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น มาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ หากไทยสามารถใช้ เอ็ม โอ ยู นี้เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปขั้นปลายได้จริง ไทยจะไม่เป็นแค่ผู้ส่งออกวัตถุดิบ แต่จะก้าวสู่ผู้เล่นในห่วงโซ่คุณค่าเทคโนโลยีโลก
ในสมรภูมิที่ทุกขั้วต่างต้องการชักเย่อประเทศขนาดกลางอย่างไทย คำถามสำคัญคือ ไทยจะวางตนเองในสมรภูมินี้อย่างไร เพื่อให้ได้อำนาจต่อรองสูงสุด โดยไม่สูญเสียความเป็นกลางและอธิปไตยทางเศรษฐกิจ แร่หายากหรือ Rare Earth Elements อาร์ อี อี กำลังกลายเป็นสมรภูมิใหม่ของการแข่งขันทางเทคโนโลยีโลก อเมริกาและจีนต่างรู้ดีว่า ใครกุมห่วงโซ่อุปทานของแร่นี้ได้ ก็เท่ากับกุมหัวใจของอุตสาหกรรมอนาคต ตั้งแต่แบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้า ชิป ไปจนถึงระบบป้องกันทางทหาร แต่ในสนามนี้มีชื่อของประเทศไทยปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจน เมื่อรัฐบาลไทยลงนามข้อตกลงให้บริษัทจากสหรัฐเข้าสำรวจและพัฒนาเหมืองแร่หายากในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีการพูดถึงสิทธิขาดในการวิจัยและพัฒนา ซึ่งกลายเป็นจุดชนวนให้เกิดคำถามว่า ไทยกำลังให้อำนาจมากเกินไปหรือไม่ และนี่จะกระทบต่อสมดุลความสัมพันธ์กับจีนอย่างไร หากย้อนดูโครงสร้างตลาดโลก จีนครองการผลิตแร่หายากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก และเป็นผู้แปรรูปเกือบทั้งหมด ขณะที่สหรัฐเคยพยายามฟื้นเหมือง Mountain Pass แต่ต้องพึ่งจีนในขั้นตอนแยกสกัด หรือ Refining ในยุคหลังสงครามการค้าปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ สหรัฐจึงเดินหน้ากระจายความเสี่ยง โดยการหาพันธมิตรใหม่ในภูมิภาคเอเชีย ไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม และออสเตรเลีย กลายเป็นเป้าหมายหลัก เพราะมีศักยภาพด้านทรัพยากรและโครงสร้างพื้นฐานพร้อม กรณีของไทยมีการสำรวจพบแร่โมนาไซต์และบาสเตนไนต์ซึ่งมีส่วนประกอบของธาตุหายากหลายชนิด เช่น แลนทานัม ซีเรียม และนีโอดิเมียม วัตถุดิบสำคัญในแม่เหล็กถาวร และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง การที่สหรัฐเข้ามาแสดงความสนใจ จึงไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่คือยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงระดับโลก เพื่อไม่ให้จีนผูกขาดห่วงโซ่นี้ทั้งหมด ข้อตกลง สิทธิขาด จุดเปลี่ยนของภูมิรัฐศาสตร์ในไทย ข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างประเทศระบุว่า ข้อตกลงระหว่างไทยกับสหรัฐ มีลักษณะคล้าย เอ็ม โอ ยู ทางวิจัยและการลงทุนร่วม แต่มีการให้สิทธิแก่บริษัทสหรัฐในการสำรวจและทดลองสกัดแร่ โดยรัฐบาลไทยจะมีส่วนร่วมในรูปแบบข้อมูลและกำกับดูแลมากกว่าการร่วมดำเนินการโดยตรง แม้ฟังดูเป็นความร่วมมือปกติ แต่ประเด็นที่หลายฝ่ายตั้งคำถามคือ สิทธิขาดในการพัฒนาเทคโนโลยีและการแปรรูป ซึ่งอาจทำให้ไทยตกอยู่ในสถานะผู้ถือทรัพยากร โดยไม่ได้มีอำนาจในการกำหนดมูลค่าของมัน จีนจับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพราะไทยคือพันธมิตรหลักในกรอบความร่วมมือแถบและเส้นทาง หรือ Belt and Road Initiative อีกทั้งจีนเองมีการลงทุนด้านอุตสาหกรรม อี วี และพลังงานสะอาดในไทยมูลค่ามหาศาล หากไทยหันไปให้สิทธิทางยุทธศาสตร์กับสหรัฐ อาจส่งผลให้จีนมองว่าไทยกำลังเอียงข้างฝ่ายตรงข้าม ในระดับภูมิรัฐศาสตร์ นี่อาจไม่ใช่แค่ข้อตกลงเหมืองแร่ แต่คือการวางหมากใหม่ในเกมอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยกำลังอยู่ในจุดก้ำกึ่งระหว่างสองมหาอำนาจ ด้านหนึ่งสหรัฐเสนอความร่วมมือทางเทคโนโลยีสะอาด การลงทุนด้านพลังงานใหม่ และโอกาสเข้าถึงตลาดโลก อีกด้านจีนคือคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทย เป็นผู้นำเข้า ส่งออก และนักลงทุนหลักในอุตสาหกรรม อี วี และโลจิสติกส์ หากไทยเลือกข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ความเสี่ยงจะสูงทั้งในเชิงเศรษฐกิจและการเมือง ตัวอย่างเช่น เวียดนามซึ่งพยายามรักษาสมดุลระหว่างทั้งสองฝ่าย ก็ยังเผชิญแรงกดดันจากการถูกจับตามองเรื่องการผลิตสินค้าที่อาจส่งต่อไปยังประเทศคู่แข่ง สำหรับไทย การตัดสินใจเรื่องแร่หายาก จึงเป็นบททดสอบสำคัญของยุทธศาสตร์สมดุลแบบไทย ว่าจะสามารถรักษาความสัมพันธ์กับทั้งสองขั้วได้อย่างไร โดยไม่เสียผลประโยชน์ของชาติ โอกาส ไทยสามารถใช้จุดแข็งทางภูมิศาสตร์และโครงสร้างพื้นฐานใน อี อี ซี เป็นศูนย์กลางการผลิตสะอาดของภูมิภาค การร่วมมือกับสหรัฐอาจเปิดประตูให้ไทยเข้าถึงเทคโนโลยีสกัด และแปรรูปที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่จีนมักเก็บไว้ในระบบปิด ดึงดูดการลงทุนจากประเทศที่ต้องการกระจายห่วงโซ่ออกจากจีน ความเสี่ยง ความสัมพันธ์กับจีนอาจตึงเครียด โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรม อี วี และพลังงาน ซึ่งจีนถือหุ้นจำนวนมาก หากข้อตกลงไม่โปร่งใส ไทยอาจตกอยู่ในภาวะสูญเสียอธิปไตยทางทรัพยากร การขาดเทคโนโลยีในประเทศอาจทำให้ไทยยังคงเป็นผู้ขายวัตถุดิบราคาถูก แทนที่จะเป็นผู้สร้างมูลค่าเพิ่ม ในประเทศเสียงของภาคประชาสังคมและนักวิชาการเริ่มดังขึ้น บางกลุ่มเตือนว่ารัฐควรเปิดเผยเงื่อนไขของข้อตกลงอย่างโปร่งใส เพื่อให้มั่นใจว่าไทยไม่สูญเสียสิทธิในการควบคุมทรัพยากร และควรกำหนดสถานะสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวด เพื่อป้องกันผลกระทบต่อชุมชน ขณะที่ฝ่ายสนับสนุนมองว่าการให้สิทธิกับสหรัฐจะทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ระบบห่วงโซ่เทคโนโลยีระดับสูง เป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจฐานทรัพยากรไปสู่เศรษฐกิจบานนวัตกรรม สงครามแร่หายากกำลังขยับเข้าใกล้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นทุกวัน และประเทศไทยกำลังกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ใหม่ที่โลกจับตามอง การตัดสินใจในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดบทบาทของไทยในทศวรรษหน้า หลังจากไทยตกเป็นจุดสนใจของโลก จากการอนุมัติให้บริษัทสหรัฐเข้าสำรวจและพัฒนาแร่หายาก เสียงสะท้อนจากทั้งสองขั้วมหาอำนาจก็ดังขึ้นพร้อมกัน ฝั่งอเมริกามองว่านี่คือสัญญาณของพันธมิตรยุทธศาสตร์ใหม่ในเอเชีย ฝั่งจีนกลับมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่อาจกระทบต่อความไว้วางใจทางเศรษฐกิจ และตรงกลางของกระดานหมากนี้ คือประเทศไทยที่ต้องรับแรงกดดันจากทั้งสองด้านพร้อมกัน โลกในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เผชิญแค่สงครามการค้า แต่กำลังเดินหน้าเข้าสู่สงครามเทคโนโลยีแบบเต็มรูปแบบ Techno-Geopolitical Rivalry จีนกับสหรัฐแข่งขันกันตั้งแต่ระดับชิปเซ็ต ปัญญาประดิษฐ์ ไปจนถึงห่วงโซ่วัตถุดิบสำคัญ ซึ่งแร่หายากคือจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองรู้ว่าหากเสียไปจะทำให้เสียความได้เปรียบทั้งระบบ ดังนั้นทุกประเทศที่มีแร่เหล่านี้อยู่ใต้ดิน จึงกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ใหม่ที่ทั้งสองมหาอำนาจต้องการช่วงชิง ในสายตาของอเมริกา ไทยเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเมืองพอสมควร ตั้งอยู่กลางภูมิภาคที่เชื่อมจีนกับทะเลอันดามัน มีท่าเรือน้ำลึกและโครงสร้างพื้นฐานพร้อมสำหรับห่วงโซ่อุตสาหกรรมสะอาด ขณะที่จีนมองไทยว่าเป็นประตูสู่เอเชียใต้และอ่าวเบงกอล ภายใต้โครงการ Belt and Road Initiative การที่ไทยขยับเพียงเล็กน้อยในทางใดทางหนึ่ง จึงอาจส่งผลสะเทือนต่อดุลอำนาจของทั้งภูมิภาค ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์การทรงตัวระหว่างมหาอำนาจมายาวนาน ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมที่สยามใช้การทูตคานอำนาจระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส จนรอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมได้ ในปัจจุบันศิลปะการทรงตัวนั้นต้องกลับมาใช้อีกครั้ง เพียงแต่คู่ตรงข้ามเปลี่ยนไปเป็นจีนและสหรัฐ ดังนั้นรัฐบาลไทยจึงต้องดำเนินยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Balanced Pragmatism คือการรักษาความสัมพันธ์กับทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียม ไม่แสดงท่าทีชัดว่าอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ขณะเดียวกันต้องสร้างมูลค่าเพิ่มในประเทศจากการร่วมมือเหล่านั้น กล่าวอย่างง่ายๆ คือ ไทยไม่ควรเป็นเพียงผู้ขายแร่ แต่ต้องใช้การเจรจาเพื่อให้ได้เทคโนโลยี และการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศควบคู่ไปด้วย ไทยสามารถใช้ประเด็น Rare Earth เป็นไพ่ต่อรองเพื่อดึงการลงทุนด้านเทคโนโลยีสะอาดเข้ามา เช่น โรงงานแปรรูปแม่เหล็กถาวร แบตเตอรี่ หรือวงจรรุ่นใหม่ ในทางการเมือง ไทยอาจใช้ความร่วมมือนี้เป็นช่องทางยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐในกรอบ ไอ พี อี เอฟ หรือ Indo-Pacific Economic Framework แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการให้สิทธิขาดในทรัพยากร ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียเป็นเจ้าของทางกฎหมาย ไทยควรยืนยันต่อจีนว่าการร่วมมือกับสหรัฐไม่ใช่การหันหลังให้ปักกิ่ง แต่เป็นการกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ ใช้จังหวะนี้ต่อรองให้จีนเพิ่มการลงทุนเทคโนโลยีแปรรูปภายในประเทศ เพื่อให้ไทยกลายเป็นฐานกลางของอุตสาหกรรมหายากในภูมิภาค และเปิดโอกาสให้ไทยเป็นจุดแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีสะอาดระหว่างจีนกับโลกตะวันตก หากทำได้ ไทยจะกลายเป็นตัวกลางเชิงยุทธศาสตร์ที่ทุกฝ่ายต้องรักษาไว้ ไม่ใช่เพียงผู้เล่นเล็กๆ บนกระดานหมาก แม้ไทยมีทรัพยากร แต่ยังขาดโครงสร้างพื้นฐานเชิงนโยบายที่พร้อมรองรับการแข่งขันระดับโลก กฎหมายแร่ล้าหลัง การให้สัมปทานยังขาดความโปร่งใส และไม่มีกรอบชัดเรื่องสิทธิประโยชน์ของรัฐ เทคโนโลยีแปรรูปขาดแคลน ไทยไม่มีโนว์ฮาวในการสกัดและแยกธาตุหายากในระดับอุตสาหกรรม ระบบสิ่งแวดล้อมไม่เข้มงวด หากเร่งขุดโดยไม่ควบคุม อาจสร้างผลกระทบคล้ายกับจีนยุค เก้าสิบ ที่เกิดปัญหามลพิษรุนแรง โครงสร้างราชการล่าช้าทำให้การเจรจาหรือดำเนินการกับต่างชาติไม่คล่องตัวเท่าที่ควร หากไม่ปรับระบบภายใน ไทยอาจเป็นเพียงผู้ส่งออกวัตถุดิบราคาถูกที่ถูกประเทศมหาอำนาจใช้ประโยชน์โดยไม่เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างกรอบความร่วมมือแบบเปิด ไทยควรเปิดให้หลายประเทศเข้ามาร่วมสำรวจและวิจัย พร้อมกำหนดหลักไม่ให้สิทธิขาดแก่ชาติใด